สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตักดินกันนะครับ ด้วยรถบังคับ ไปทางโน้นทางโน้นทางโน้น
โอ้โห
ตักอีกทีนึง
อีกหนึ่งรอบโอ้มีไฟหน้าเลยนะ โอ้โหรถลอยฟ้า รถลอยฟ้าไปดำเลย
โอ้โห
โอ้ โอ้มีเสียงแอร์ด้วย
โอเคเราไปพัก เราไปเล่นสัตว์กันบ้างนะครับ
เจ้าหมาสีส้มวิ่งไปก่อนเลย วัวแม่วัว พี่ควาย
ควายวิ่งถอยหลัง เห็นไหม
สงสัยเราต้องมาแกะกล่องควายตัวใหม่แล้ว
นี่ไดโนเสาร์
ดูดิดูขามันเป็นขาคู่อะไรอย่างเงี้ย ดูม้านู่นน่ะ หงายท้องอยู่เลย แต่มีหมูน้อยนะ เฮ้ยหมูน้อยผ่านหมดเหรอ
โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย